สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เดือดแฉเมียยูทูบเบอร์ดัง แอบแซบสามีคนอื่นคลิปเมียหลวงจับได้จังๆทำเอาสงสัยกันยกใหญ่เลยทีเดียวครับว่าใครกันนะ เดือดระอุปมร้อนแรง เพจแฉเมียยูทูบเบอร์ชื่อดัง 10 ล้าน แอบแซบผู้ชายที่มีลูกแล้วมีเมียแล้ว เมียหลวงเคลียร์ไปรอบหนึ่งแล้วมีรอบใหม่อีก มีคลิปที่เมียหลวงจับได้จังๆด้วยกระฉ่อนโซเชียล เพจ Facebook ตลาดล่างอัปเกรดเปิดประเด็นร้อน เมียยูทูบเบอร์ชื่อดังว่า คืนนี้มีเรื่องร้อน เมียยูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่ง แอบแซบผัวชาวบ้าน ผู้ชายมีลูกมีเมียแล้ว จนเมียหลวงไปสืบเจอจะฟ้องค่ะคุณ ตั้งตารอได้เลยค่ะ มาทายกันเล่นๆสิคิดว่าใคร ก่อนจะโพสต์ภาพที่เบลอหน้าตาไว้พร้อมบอกอีกว่าเฉลยภรรยาของยูทูบเบอร์หลัก10 ล้านท่านหนึ่ง ที่มีข่าวแต่งงานกันไปไม่นาน ไปแอบแซบทำครอบครัวคนอื่นบ้านแตก ผู้ชายมีเมียมีลูกแล้วยังทำได้ลง ตั้งหม้อรอใครอยากรู้ detail พรุ่งนี้เจอกันค่ะ รับรองว่าแซ่บมาก แอบบอกนะคะว่ามีคลิปที่เมียหลวงจับได้จังๆ เมียยูทูบเบอร์ทั้งยังบอกด้วยว่าเมียหลวงเขาจับได้รอบแรก เคลียร์กันจบผ่านไปไม่นานมันมีรอบใหม่อีกค่ะฝรั่งมันไม่สาแก่ใจหล่อนเหรอคะ ถ้าคนมันสำนึกมันหยุดแค่รอบแรกแล้วค่ะหล่อน สงสารลูกเขาบ้าง จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากถึงประเด็นดังกล่าว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ